สวัสดีจ้าที่ลาวิถีกระเทยแก่จ้า วันนี้หน้าผิดปกติใช่ปะไม่ต้องตกใจอะไรนะคะ วันนี้ฉันแถมฟิลเตอร์นิดนึง <laughs> เนื่องจากไม่ได้แต่งหน้าก็ขอมีฟิลเตอร์นิดหน่อยไม่ใช่ นะคะซัมซุงเขาอัปเดตกล้องฉันเป็นซัมซุงนะก็เลยอัปเดตนิดนึงนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงนะคะ Hair Product หลังจากข้ามไปนะคะหนึ่งอันนะคะ ตอนนี้มีตัวใหม่แล้วนะคะอ่ะ มาแล้วนะจ๊ะ ที่ทุกคนรอคอยนี่คือ Olaplex นะคะ number โฟร์ พี จ้ะที่รัก นะคะ number โฟร์ พี นะคะสำหรับผมที่เป็นผม ผมโทนผมสีอ่อนนะจ๊ะผมที่เป็น เอ่อผมสีเทาๆผมทองอะไรอย่างนี้นะผมออกบลอนๆนี้นะคะ ทำได้เพราะมันจะช่วยเรื่องของ การให้ความชุ่มชื้นกับผมผมทำสีผมพวกนี้นะคะแล้วก็ทำให้ผมเรามีประกายมากขึ้นนะคะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะจ๊ะ ออกมาแค่ โฟร์ พี นะไม่มี ห้า พี นะไปเจอของใครที่มันเป็น ห้า พี ของปลอมนะจ๊ะที่รัก หลายคนเรียกชมพูเอ่อแชมพูม่วงชมพูแชมพูม่วงอ่ะก็เรียกได้เนาะมันก็จะสีประมาณนี้อ่ะนะคะออกม่วงๆหน่อยนะคะ นะคะก็ลงเหมือนแชมพูปกตินะคะลงตอนผมเปียกแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครผม ทำสีมาเป็นบลอนด์แบบกัดสีผมมาแล้วต้องการให้มันแบบ มัน intense มากๆมันชุ่มชื้นมากๆนะคะก็ทิ้งไว้ได้เลยห้านาทีนะจ๊ะทำได้ นะคะสามารถทำได้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ ล้างออกนะคะ นะคะจากนั้นเช่นเดิมนะคะตามด้วยเบอร์ห้า นะคะ สอนไปแล้วจำได้ไหม อย่าเรียกว่าสอนเลยบอกกล่าวกันละกันนะคะว่า Olaplex นะคะใช้ตามเบอร์นะคะเริ่มจากเบอร์ศูนย์นะคะที่เป็น primer นะคะแล้วก็ไปเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะคะถ้าใครใช้ สี่ พี แทนเบอร์สี่ก็ใช้ สี่ พี นะคะแล้วก็ตามด้วยเบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดไปนะคะมันยังไม่มี ห้า พี นะไม่ต้องไปถามหา conditioner ที่เป็น ห้า พี นะคะยังไม่ออกมานะคะเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างเข้มข้นแล้วนะคะแล้วก็ใช้คู่กับเบอร์ห้าได้เลยนะคะ ฉันแอบกระซิบนิดนึงเลยป่ะเร็วๆนี้มันจะมีเบอร์แปด วิทยละบอกก่อนล่วงหน้า เนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมาแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ ยังไม่รู้วันเวลา นะคะ นะคะ ก็ใช้ตามนี้นะคะ ใช้เหมือนแชมพูนั่นแหละนะคะ ปกติเพียงแต่ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่เป็นผม ผมบลอนด์ผมทำสีหรือว่าผมที่เป็นผมสีอ่อนผมเทานะคะ ก็ตามมาดูกันได้นะจ๊ะ เบอร์สี่ พี นะ